การวินิจฉัยนะคะก็คืออย่างแรกต้องดูว่าเป็นภาวะหนังตาตกที่เป็นภาวะหนังตาตกจริงๆหรือเปล่านะคะก็คือหมอเนี่ยจะดูว่าตรงขอบตาค่ะขอบเปลือกตาซึ่งก็คือบริเวณที่เป็นมีขนตาของเราเนี่ยมันลงมาบังตัวตาดำเนี่ยมากแค่ไหนนะคะก็ต้องแยกกันว่ามันบังจากที่เป็นแค่ขอบเป็นตัวขอบตาตรงนี้หรือว่ามีหนังที่มันย้อยลงมานะคะซึ่งอันนั้นก็คือเป็นหนังตาที่ลงมาบังหรือว่ามีพวกตาเขร่วมด้วยนะคะนอกจากนี้เนี่ยพอเราพบแล้วว่าเป็นหนังตาตกที่เกิดจากตัวกล้ามเนื้อตาจริงๆเนี่ยเราก็ต้องหาสาเหตุอย่างที่กล่าวไปแล้วว่ามันอาจจะมีสาเหตุที่เป็นโรคอื่นที่มีความรุนแรงมากกว่าแค่ตัวกล้ามเนื้อยืดนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็อาจจะต้องพบใช้การวินิจฉัยอย่างอื่นร่วมด้วยเช่นการเอ็กซเรย์ MRI ตรวจลานสายตานะคะหรือว่าอาจจะต้องมีการ วินิจฉัยอย่างอื่นเพิ่มเติมค่ะซึ่งอันนี้เนี่ยคงจะต้องมาที่โรงพยาบาลเพื่อให้หมอตรวจค่ะ